ใต้ร่มพระบารมี 239 ปีกรุงรัตนโกสินทร์ ตอนเลิศล้ำเศรษฐกิจ
ว้าว ว้าว ลมเย็นสดชื่นดีจังเลย นี่เราอยู่บนเรือเหรอคะคุณเวลา
ใช่แล้ว เราอยู่บนเรือสำเภาของชาวจีนแผ่นดินใหญ่ ที่กำลังจะแล่นเข้าสู่แม่น้ำเจ้าพระยา
สำเภาจีนเหรอครับ สมัยไหนครับเนี่ย ถึงได้ใช้เรือสำเภาอย่างเงี้ย สุดยอดไปเลย
รัชสมัยแห่งพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่3ท่าเรือและเมืองท่า จะเต็มไปด้วยชาวต่างชาติมากมาย เช่น อินเดีย จีน เนเธอร์แลนด์ อังกฤษ และโปรตุเกส การค้าขายกับต่างประเทศทำให้ไทยได้เป็นศูนย์กลางทางการค้าที่ยิ่งใหญ่แห่งหนึ่งในสมัยนั้นชละ ด้วยพระปรีชาสามารถของพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่3ในช่วงเวลานั้นประเทศไทยได้รับการยกย่องว่ามีความเจริญรุ่งเรืองทางเศรษฐกิจและการศาสนาเป็นอย่างยิ่ง ทรงนำรายได้เข้าสู่ท้องพระคลังมาตั้งแต่ก่อนขึ้นครองราชย์ ครั้นเมื่อเสวยราชย์แล้วก็ทรงสร้างความเป็นปึกแผ่นทางเศรษฐกิจด้วยการทำการค้ากับต่างประเทศ ประหยัดค่าใช้จ่าย วางระบบภาษีใหม่เพื่อเพิ่มพูนรายได้ให้แผ่นดิน มาดูอะไรนี่สิ ร่มเย็นเป็นสุข
นี่อะไรเหรอคะเนี่ยคุณเวลา
นี่คือเงินถุงแดงยังไงล่ะ
เงินถุงแดง
เงินถุงแดงคือเงินที่ได้กำไรมาจากสำเภาค้าส่วนพระองค์ซึ่งพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงจัดแต่งเรือสำเภานำสินค้าไปค้าขายกับต่างประเทศอย่างเช่นจีนและอินเดีย พระองค์ทรงเก็บเงินไว้ในถุงแดงข้างพระบรรทม พอเงินเต็มถุงก็จะทรงนำเข้าพระคลังหลวงไว้เป็นสมบัติของแผ่นดิน ซึ่งในสมัยรัชกาลที่5เงินถุงแดงนี้ก็ช่วยรักษาเอกราชของชาติไทยในเหตุการณ์รศ. 112 พระปรีชาชาญทางการค้าของพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่3ดั่งพระราชสมัญญานามว่ากษัตริย์นักค้า อีกทั้งสายพระเนตรอันยาวไกลในการสะสมเงินตราไว้ในพระคลังหลวงส่งผลดีต่อประเทศชาติอย่างอเนกอนันต์ ในการแก้ปัญหาเศรษฐกิจและวิกฤตการณ์บ้านเมือง